มาเจอกันกับวิวสวยๆกันอีกครั้ง ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้คือผาซ่อนแก้วเดิมทีแล้วสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมมาก่อนต่อมาได้มีการสร้างวัดขึ้น
เดิม ต่อ
สถานที่แห่งนี้ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อเป็นพระธาตุผาซ่อนแก้ว
วัด
ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณเนินเขาในหมู่บ้านทางแดงตำบลแคมป์สน
ตำ
อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์วัดที่น่าสนใจและมีความสวยงามอากาศรอบวัดนี้เต็มไปด้วยวิวทิวภูเขาและธรรมชาติ
เป็น บรรยากาศ ของ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีเลยทีเดียวท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย
ท่า
ไฮไลท์ของวัดคือความงดงามของพระมหาวิหารพระพุทธเจ้า5พระองค์ นอกจากนั้นบริเวณรอบตัววัดยังประดับประดาไปด้วยแก้วและกระจกหลากหลายสร้างสีสัน น่าเดินน่าเที่ยวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวิวรอบๆกัน ขึ้นชื่อว่าผาซ่อนแก้วแล้ว เพื่อนๆลองคิดตามกันดูนะคะว่าความสูงของเขานี่จะประมาณเท่าไหร่ เอาไว้ให้เพื่อนๆไปคิดเป็นการบ้านกันแล้วกันนะ จุดที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะ เป็นลานกว้างมาก เราก็ว่าเขาออกแบบมาได้ดีมากเลยนะลานกว้างแล้วก็เหมาะกับการเซลฟี่
เรา เป็น
สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะเหมือนกันนอกจากนั้นนะวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเป็นหนึ่งใน10สถานที่ท่องเที่ยวโครงการ
นอก ยัง โครง
Dream Destination One เราออกเสียงผิดไปก็อย่าว่ากันนะ
ถ้า
ถ้าแปลเป็นภาษาไทยจะแปลว่ากาลครั้งหนึ่งต้องไป
ก็
ไป เดี๋ยวเราพาไปดูทะเลหมอกกันต่อคนอื่นนะมาวิวทะเลหมอกยังสวยบอกว่าสวยกว่านี้อีกนะ
คน เขา
แต่เราว่าแบบนี้ก็สวยอยู่แล้วนะเนี่ย แล้วเพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างคะวิวของเราที่ถ่ายมานี้เป็นยังไงบ้างโอเคไหม
วิว โอเค
จุดนี้นะเราจะเห็นวิว 360 องศากันเลย อารมณ์เหมือนยืนอยู่ก้อนเมฆเลยเนาะ นี่เพื่อนๆมาดูตรงนี้ เราก็อยากมี feel นี้เหมือนกันนะเนี่ย แบบว่าตื่นเช้าขึ้นมา แล้วมีทะเลหมอกบอกว่าตื่นได้แล้ว สำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะ อารมณ์แบบลุยๆสักหน่อย ฟินเลยแหละ เขาค้อนี่เป็นแหล่งพักผ่อนตากอากาศ ที่มีสโลแกนเก๋ๆด้วยนะ สโลแกนที่ว่านั่นก็คือ นอนเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืนหมื่นปี เชื่อเราไหมล่ะ เอาเราพูดผิดนี้ เอาใหม่เอาใหม่ นอนเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืน1ปี นี่ไงคือสโลแกน อยากอายุยืนกันกี่ปี เพื่อนๆก็จัดสรรได้ตามสบายเลยกระซิบนะ
แอบ
ตอนเรามานี่ฝนอย่างกระหน่ำก็ไม่ได้ทำลายบรรยากาศที่เห็นนี้เลยขนาดเพชรบูรณ์นะเนี่ยความสวยยังขนาดนี้
แต่ นี่ ความ
แล้วถ้าเป็นแถบภาคเหนือล่ะ จะสวยขนาดไหน แต่ไม่ว่าภาคไหนๆนะ เราว่าเขาก็จะมีความสวยตามเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวแถบนี้ก็จะได้ทำบุญไหว้พระกับพระธาตุผาซ่อนแก้ว แล้วเพื่อนๆก็มาชมวิวทะเลหมอกต่อ จะมาเป็นครอบครัว มาเป็นแก๊งกับเพื่อนๆ ก็เป็นจุดท่องเที่ยวตามชื่อเลยนะที่ว่ากันละครั้งหนึ่งต้องไป ที่เขาบอกว่าสวย หรือว่าเราเองเนี่ยบอกเพื่อนๆว่าสวย ไม่อยากให้เชื่อกันสักเท่าไหร่ อยากจะให้เพื่อนๆไปเห็นกับตากันเลย อย่าให้เขามาหลอกเราได้ มาเที่ยวแบบนี้ต้องค้างคืนสัก2คืนนะ เราว่ากำลังพอดี คืนเดียวนะ เดินไม่ทั่วหรอก ยังไงถ้าเพื่อนๆไปอย่าลืมเซลฟี่มาให้เราดูบ้างนะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะ